คลิปวีดีโอนี้ก็ลืมเปิดบันทึก ไมค์ของตัวอัดโปรแกรมแล้วก็เสียงหน้าจอคอมในตัวโปรแกรมนะครับ ก็อาจจะเป็นการพากย์แทนแล้วนะ แต่มันไม่พากย์ทุกจังหวะนะครับ ก็เท่าที่พากย์ได้แล้วกัน ลืมเปิด ไอทีตาเล่นสวยๆแต่ลืมเปิด ก็อย่างจังหวะนี้ผมก็ได้ยินเสียงคนเดินอยู่ข้างใน ผมก็เลยวางถังแก๊สไว้นะแล้วตอนแรกว่าจะไปสมทบกับเพื่อนนะคราวนี้ บังกะลอออกมาพอดีก็เลยปา ระเบิดแล้วก็โดนไอ้แก๊สผมดักไว้ก็เลยร่วงเลย ก็ฆ่าไปเสร็จสับนะไม่ได้มีอะไรมากมาย แต่คราวนี้เหมือนตอนที่ผมเก็บของเสร็จผมได้ยินเสียงมันมีคนเดินอยู่ข้างในต่อไอ้เดินอยู่แถวผม ไม่ใช่เดินข้างในพูดผิดแล้วก็ได้ฟิว ก็จะมาเอาผมด้วยวิชาลำมวยของเขา <laughs> แต่มันไม่ทันกับปืนก๊อกแล้วเนาะ ไอ้ปืนอะไรจำชื่อไม่ได้นะ เรียกก๊อกไว้ก่อนแล้วกัน แล้ววันนี้ผมไปรูทของมาอีกสักชุดหนึ่งก็แล้วก็จะมาสมทบช่วยเพื่อน เพราะว่าเพื่อนโดนล้อมหน้าล้อมหลังเต็มไปหมดเลยนั่นเนี่ย โดนตีหนึ่งล้อมนะเว้ยผมก็มาสมทบเวททีหลังแล้วผมนึกว่าศัตรูที่ฝั่งจะเข้ามาทางผมผมก็เลยวางถังแก๊สดัก ประตูทางเปิดได้2อันหมดเลย แล้วก็พอทีนี้เวทหล่นลงมาแล้วสึกบังกะลออีกฝั่งตามลงมาแล้วก็น็อกเวทได้แล้วพยายามที่จะเก็บเวทนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับด้วยความโลภของผม <laughs> ยิงไม่โดนก็หมัดสาวเอาแล้วกันนะครับง่ายกว่าแล้วก็วางถัง ดักเอา แล้ววันนี้เหมือนเว้ยไอเกียร์นะผมไม่ได้เปิดเสียงนะผมลืมเปิดเสียงบันทึกไว้นะตอนอัดคลิปนะอย่างที่บอกไปนะครับ ก็เลยได้ยินเขาติ๊กบอกให้ไอเขาพูดบอกว่าให้ช่วยหรืออะไรเนี่ยแหละผมก็เลย ดึงเขาขึ้นมาแล้วก็ หนีโพท่อไปกัน แล้วก็จังหวะนี้มันมีวาคิลี่ บินหนีใครมาไม่รู้ครับแล้วเพื่อนผมเห็นผมก็เลยรีบปาระเบิดไปแต่ว่า มันจะโดนตีข้างหน้าเก็บไปก่อนนะครับก็เลย ปาไปว่าวเลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ อันนี้ก็ไปเจอไอ้เซียกับ ผาไฟเดอร์หรือเปล่านะผาไฟเดอร์หรือว่าไอ้ฮอร์ซอนวะ เนี่ยตัวตรงไกลๆตรงนู้นอ่ะผม มองไม่ค่อยออกว่ามันเป็นผาไฟเดอร์หรือโฮลาซอนนะขอไปด้วยสายตาไม่ค่อยดีตอนเล่นอยู่ไม่ได้ ใส่แว่นนะสายตาสั้น อีกฝั่งผมก็พยายามจะมาโถมตี้ผมนะครับผมก็เลยวางถังแก๊สดักไป เพราะว่านี้วางผิดมุมก็เลยวางใหม่ แล้วก็ ปั๊มเกาะไปปั๊มเกาะมาดีไม่รู้ว่า Pathfinder หรือยังไงครับเนี่ย <laughs> โดดเข้ามาสาวใส่เพื่อนผมเลย <laughs> บ้าไปแล้ว Pathfinder ตรงนี้ แล้วก็ผมก็โดนยิงอย่างถาโถมด้วยคลาสสิกของอีกฝั่งนะครับ น่าจะใช่แหละมั้ง มีโรบ้ากับคลาสสิกมั้งที่เป็นของตีนู้นอะ ถ้าผมจำไอ้คลาสสิกผิดไปก็ขออภัยด้วยนะ พยายามพูดแล้วที่นึกตัวออกนะเพราะว่าเล่นเล่นไปก็ดึกแล้วนะครับ มาอัดคลิปตอนดึกๆเลย รู้สึกอันนี้ที่ผมยิงไป จะเป็นตีหนึ่งนะไม่ใช่ตีตอนแรกนะ ตีนี้ก็จะมีไอ้เลสไลน์กับ บัตรฮาวแล้วก็ ตัวอะไรตัวหนึ่งไม่รู้อ่ะ ผมก็เติมเลือดเติมยา reset ตัวเองให้พร้อมนะครับก่อนจะสู้ไอ้ตีเดิมนะครับตีมันมี อ๋อมันมีมันก็ไอ้ตีนั่นแหละครับไอ้มันมีคลาสสิก หมอ ไอ้คลาสสิกไลฟ์ไลน์แล้วก็บัตรฮาวนะ เพราะว่าตอนที่ผมทำผมซุ่มๆเลยเพราะว่าผมได้ยินเสียงปืนอยู่แถวนี้ ที่ไม่ใช่ตัวนั้นนะคือผมได้ยินตัวนี้อยู่ไอ้ข้างหลังโขดหินเนี่ยผมก็เลยเดินหามันอยู่ตรงไหนวะแล้วก็เนี่ยเจอคลาสสิกครับ แล้วประเด็นคือผมโลกจัดแล้วผมยิงไม่โดนผมก็เลยหมั่นไส้ปาติดใส่แม่งเลยแต่ผมลืมไปว่ามันเป็นคลาสสิกมันไม่รับแก๊สผมก็อ้าวเชี่ยลืม มันเป็นคลาสสิก แล้วก็เป็นจังหวะชุลมุนบวกกับวงพอดีนะครับผมก็เลย finish him แม่งเลย อยากกินฝ่ามือสิ แล้วคราวนี้ตอน finish him อยู่อีกฝั่งเขาพยายามยิงนะครับแต่เขายิงไม่โดนผมเลยผมก็เลยรู้ได้สบายๆนะไม่มีปัญหาอะไรมาก แล้วผมก็เดินฝ่าวงมาปางตายแล้วอีกฝั่งมันมาเก็บกล่องเพื่อนนะครับแต่มันหารู้ไหมว่าพวกยาเยอะที่คิวของไอ้ตัวคลาสสิกเพื่อนมันอ่ะผมเก็บมาหมดแล้ว <laughs> แล้วมันก็เลยโดนแก๊สที่ผมวางดักไว้ตามทางอ่ะหลายๆอันเลยล่ะ แต่อีกเนี้ยไอ้ตอนนี้ก็เหลือบัตรฮาวกับไลฟ์ไลน์นะครับ ผมก็วางถังแก๊สดักทางที่ผมจะมาเพราะว่าอีกฝั่งเขาก็ต้องได้ยินเสียงที่ชิวแหละแล้วเขาก็มาโถม ผมก็ออกมาจากวงแล้วผมก็เอ๊ะ พูดกับเพื่อนไปนะในเกมว่า อีกฝั่งโดน damage แก๊สนะครับแต่ไม่รู้ว่าเพื่อนเป็นคนไทยหรือคนต่างชาตินะแต่ผมเดาว่าต่างชาติแล้วกัน ผมก็บอกเขาไปรัวๆบอกว่ากะว่าจะมาดักวงเพราะไงอาจจะเจอตีนั้นต่อไงไลฟ์ไลน์กับไอ้บัตรฮาวเรื่องก็ต้อง low มาก อันนี้ผมก็วางดักก่อนแล้วกัน เท่านั้นแหละครับคุณผู้ชมตายยกตีครับ <laughs> มันทนวงไม่ไหวนะครับ วงสาม เอ้ยวงสองแล้วก็โดนแก๊สตามทางที่ผมดักอีก ไอ้เรื่องดักผมถนัดมาก มันก็เลยทีโม่เลย แล้วก็โดนตีหนึ่งครับตีไอ้พาไฟเดอร์ แล้วก็ฟิลมั้ง น่าจะพาไฟเดอร์กับฟิลหรือเปล่าวะ เนี่ยใช่พาไฟเดอร์แล้วก็ฟิลนะ ผมยิงไม่โดนเลย เลยช่วยเพื่อนให้จะซ้ำศพแล้วเหมือนตอนนั้นเหมือนจะได้ยินไอตัวพาไฟเดอร์มาใกล้ๆผมเลยปาติยัดไปก่อนหรือว่ามันจะมารับเกาะเพื่อนไปผมก็เลยปาไว้ แต่พอมาดูก็คือบัตรฮาวฆ่าเลยครับไอ้ตัดเดอร์ตัวที่มันยิงผม อันนี้คือโจทย์นะครับ กำลังจะตามเวทไอเวทบอยไปทางนั้นแล้วเนี่ยเจอโจทย์ระหว่างทางครับโจทย์นี้หนักเจ็บและหนักมากเลยครับตีมันมี อะไรบ้างวะมันมีฟิวตัวหนึ่งอ่ะแน่ๆฟิวแล้วก็เทียมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ผมก็อ่ะมันอยู่ข้างบนแล้วก็ช่างมันดิ มันไม่ใช่ในวงครับวงมันคือในแถวบ้านเนี่ย ไม่ใช่หรอกแถวที่โล่งอ่ะแต่ผมยึดบ้านไว้ก่อนเพราะว่าทำเลมันดีได้เหลืออีก2ตีนะครับที่ไม่ใช่ตีผม ก็เลย ยึดบ้านไว้ก่อนทำเลเราได้เปรียบนะครับ วางแก๊สดัก แล้วก็เวทก็ติ๊กหา sniper ammo ผมก็เลยติ๊กบอกเข้าไปนะ ผมก็ปิดหัวปิด หางใส่กรอนล็อกประตูนะครับให้อีกฝั่งเข้ามาได้ ในการวางถังแก๊สดักทางไงแหละ แล้วคราวนี้ตอนในเกมนะที่ผมไม่ได้ที่ผมเปิดเสียงเกมไม่ปกตินะแต่ไม่ได้เปิดไอตัวโปรแกรมไม่ได้เปิดเสียงของตัวโปรแกรมอัด ก็ ผมเดินไปเดินมาเพราะว่ามันผมได้ยินว่าเหมือนมันมีคนอยู่แถวผมนะผมก็เลยวางถังประตูใหม่แล้วก็เดินย่องๆเพราะว่า เหมือนตอนนั้นผมเห็นเซียมั้งผมก็เลยเอ๊ะเซียเหรอก็แล้วตอนเนี้ยผมเริ่มตรงเอกใจแล้วว่าเอ้ยมันมีเสียงวิ่งบนหลังคาบ้านผมเนี่ยครับฟิวโดนไอ้ตัวตรงนี้เป็นฟิวผมจำได้ ผมก็ดูก่อนว่าเอ้ยมันกี่ตัววะผมก็เลยค่อยๆย่องดูนะ ตอนนี้เดี๋ยวฟิวโผล่มาผมก็ซัดไปเลยครับ เนื้อเน้นๆครับไม่รู้จะเข้ามาทำไมบ้าหรือเปล่าคุณผู้ชมว่า เกาะก็ไม่มีแล้วมีแต่เลือดมีแต่เนื้อยังจะวิ่งมาใส่กูอีก <laughs> แก๊สเต็มๆนะครับ อันนี้ผมก็พยายามรีบฆ่าให้เป็นตัวๆไปก่อนนะเพื่อตัดปัญหาให้กับทีมเราได้ แล้วคราวนี้อีกสองตี้มันก็ชนกันบวกกับตี้ผมเพื่อนผมในทีมก็ไปแจมกับสองตี้นะครับตี้นี้ก็ตี้ของฟิวก็มีเซียกับไอตัวที่ล้มอยู่ไอเซียผ่าไปเดอร์แล้วก็ฟิวนะตัวไอ้นี้ตี้เดี๋ยวไอตี้มุมขวาไปอีกตี้หนึ่ง อันนี้ผมยิงไม่ทันนะครับยิง บกว่าวจัดกันเลย ปล่อยเอาอันนี้ครับไอตี้สุดท้ายจะเป็นออกเคนมั้ง กับเพื่อนในตี้มันไม่รู้ตัวอะไรเนี่ย เอ้ยเพื่อนบอกว่าโอเค อ๋อไม่ใช่โฮลาซอนนะ โฮลาซอนไม่ใช่ออกเคนพวกอีกครับ ก็ตอนนี้เป็นในเกมหมูผมพูดเป็นเยอะเป็นแยะ พอ ตัดคลิปอัดคลิปเสร็จผมมาดูอ้าวลืมเปิดเสียงหมดเลยก็ <laughs> ตามนี้นะครับคุณผู้ชมขออภัยด้วยครับคลิปวิดีโอนี้มันจะเป็นคลิปเดียวมันจะเป็นคลิปแรกและคลิปแรกผมที่ผมเล่นแล้วผมพลาดตัวเองทีหลังนะเพราะว่าลืมเปิดเสียงบันทึกจริงๆนะครับ ก็สนุกสนุกไปนะตอนนี้ กะว่าจะไม่อยู่2,000 damage หน่อยเพราะว่ายิงว่าวไปเยอะจัดนะครับจากที่เห็น ตัวหลังๆไอ้2ตัวสุดท้ายที่เป็น ไอเซียกับไอ้ โอลาซอนผมก็ฆ่าไม่ได้ยิงไม่โดนหลายนัดเลยนะครับก็ สำหรับการพากย์คลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับ